คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับ พร้อมกับรัฐมนตรีหลายท่านเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีน้ำครับ คุณจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นรัฐมนตรีหญิงคนแรกของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ลงพื้นที่ไปด้วยกันครับ ไปรับฟังปัญหาของชาวอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย โดยสรุปนะครับ นายกเศรษฐาก็ย้ำว่า 8 เดือนที่ผ่านมาครับ รัฐบาลก็ได้มีการยกระดับราคาสินค้าเกษตรที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าว มันสำปะหลัง ยางพารา อ้อย สินค้าเกษตรต่างๆ เหล่านี้ครับ ราคาดีขึ้นมากครับ ส่วนปัญหาที่ตั้งเป้านะครับ จะต้องแก้ไขให้ได้คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนี้ครับ ทั้งหนี้ในระบบและหนี้นอกระบบ โดยหนี้นอกระบบนั้นจะต้องหมดไปนะครับ สถาบันการเงินของรัฐครับจะเข้ามาช่วยเสริมสภาพคล่อง เพื่อพี่น้องประชาชนครับ มีเงินไปใช้จ่าย และมีทุนไปประกอบอาชีพครับ ที่สำคัญคือปัญหายาเสพติดครับ ต้องหมดไป โดยผู้กระทำผิดครับ ต้องถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดนะครับ ส่วนปัญหาในพื้นที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ที่ภาครัฐจะเข้ามาดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องถนนหนทาง เรื่องอ่างเก็บน้ำโดยเฉพาะเรื่องน้ำประปาครับ จะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ ที่สำคัญครับ นายกรัฐมนตรีย้ำว่าภายในไตรมาส 4 ของปีนี้ครับ ประชาชนคนไทยจะได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตอย่างแน่นอนครับ และนี่คือคำยืนยันจากนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินครับ